เรามาดูกันว่านะคะหลังตรุษจีนนี้ ชาวราศีใดนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆนะคะมีเกณฑ์การลงทุนนะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่จะมีแต่ความเฮงความปังความรวยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าชาวราศีใดนะคะ ไพ่ถ้วยนะคะ ราชาถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ไพ่เก้าถ้วยมาอีกแล้วนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ไพ่ถ้วยนะคะมีนกรกฎพิจิกนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ